ศจรรย์
เสียไปใช้พี่อาร์มไปใช้
เอ
เออ
อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่มีของมาฝาก มีของมาฝากครับเอ้
เฮ้ยมีของมาฝาก
ย
แฟนพี่อาร์มบ่จ๊ะ
ใช่ใช่
แฟนแฟน
เอ้ย
อีหยังนี่
แหนมเนือง
แหนมเนืองอีกแล้วหลานสิคือแหนมเนืองกับวันนี้ล่ะ
เฮ้ยเป็นเบา
เสี่ยอาร์มคนเดิมกลับขึ้นมาเลยครับ ใช่แล้วคุราช
แค่อยู่
สวัสดีครับ
บักแค่มันต้นหอดอยู่
มาแค้นไปน้ำมันอ้ายเบ้าอีก
นั่นละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสงสัย
สวัสดีครับ พี่หมอนอิงครับ
เรียบชีผมถามว่าบาวแค่
โอ้ยกิกข่อยแล้วก็มาแล้ว
เดี๋ยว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 เอาน้ำกัน
ที่พอการใช่
จะมานำกันว่าแม่นจูบกันมาน้ำทางเลยบ่
โอ้ยตายแล้วมาข่อย
พี่จ่าพี่จ่า
เสียอัน
บอเอกว่ามันมันห้องมาน้ำทางแล้ว
อ่า
เอาบาวแค่คือสีฮอด
โอ้ยผู้บ่าวคือสิห้อง
ห้องตัวพ่อเอกคมขืนมา
ไม่พอการใช่เอาสื่อตัวหนึ่งมาเป็นผมเหรอพอการใช่สื่อพุโรตัวบ่เฮา
ยังอีกถึง
หมาแล้ว
โอ้ยเขาไม่ได้บอกเรื่องหมาจิกพ่อการ
เขาบ่ได้เว้าเรื่องหมา
เอา
เลย
บัว
เป่าแค้น
อย่ามาสิเอาบ้าวเอกต่อ
บัว
เป่าเอกแม่กับเป่าแคน
เออ
คือว่าบ้าวเอกมา
นั่น
เออ แค่นั้นอ่ะโทษถามมึงสู
เขาเว้าเรื่องเขาบ่ได้ถาบ้าวเอกบ้าวเอกไปรับน้องแค้น
มาเร็ว
จะเป็นขาวๆเอามา มันเป็นอันเดียว เป็นกล่องสี่เหลี่ยม
ผู้มอนจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่า วันนี้กิ๊กกิ๊กเพิ่นจะมาใช่ไหม
ไม่ใช่ พี่เพิ่นจะมา
มากับ
แต่ว่าเพิ่นสื่อเอาดิ
บ่าวเอก เอ้า
ฮะ
กิ๊กจะเที่ยวซื้อ
แมนผมหูแล้วผมเห็นแล้ว
บอตอนแรก ตอนแรกเพิ่นว่าส่วนมาอยู่
อ่า ครับ
แต่ว่าขันบ่มีเงินเดือนบ่มีค่าเทอมบ่มีค่าดูแล
อ๋อ เข้ามาซื้อ
คือ
อ่า
คือว่าเพิ่นบ่ได้ฮักกันด้วยความพิศวาสนะแบบว่า
อ่า
คือเปเอาเลยนะสิเปเอาเลยนะ
อ๋อเปรียวเลย
ไหนเขียวเขียวๆก็อ๋อไหนมันอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เบาแค้นอยู่กับเบาเอกตอนนี้
เมาเองอยู่ไสเดี๋ยวนี้
อ่า
อ่ารอรุ่นพี่น้อง
ผมเห็นแล้วบาวแค้น
กิ๊กนี่กิ๊กกิ๊กเรา
บัว
พอการใช้รอย
เริ่มเริ่มซับสนแล้วบัดนี้
มันบ่บ่มาน้ำผีเพียวเพราะว่ามันบ่ยอมมา
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดคลิปพ่อการชัยนะครับ
เพิ่นดูแลเดือนละ
ชื่อว่าบ่าวแคน
หลายตังค์คือเปเลยผู้นี่เปว่าสั่นเถอะ
ปี
เป
พ่อการใช้เสียวไปน้ำถูกงาน
โอนแล้วหนึ่งโอนแล้ว
โอนอีกแล้ว
เอ
นั่นไง
อ
โอนให้โอนแค่
พ่อการใช้สายเปย์
ไม่ได้
ใช่
อันไหนอีหยังอันไหน
ว้าวอีกแล้วครับ
โอ้ยผู้ใดมีเบอร์
เอาตุ้มโฮมแม่งอีก
บ่าวแคนอามเห็นยัง
เอ่อ ยัง
บ่าวแคนน่ะพี่เห็นแล้ว
มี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 บ่าวโหวตบ่
บอ
บ่าวพินยังสี่ไหม
บอมีแต่บ่าวแคน
เออ
ว่าทุกคนถามเบิ่งฝรั่งหน่อยอีหลีติ
แมน
แม่
เนี่ยเอามีฝรั่งหน่อยบ่
ฝรั่งน้อย
แต่ไม่ใช่บ่าวแค่เป็นลูกครึ่ง
นี่แหละ บ่าวแคนเนี่ย
เหรอ
เอาแค่
แล้วมีครึ่งลูกบ่
เสี่ยอาร์มเนี่ยกลับบ้านสองวันใช่ไหมครับพลาดเรื่องที่เปิดเปิดใจ
อ่า
ตัวกูเรียนยิ่งอยู่นี่
พ่อกันชัยเปิดใจวันนั้นกับครูหมอนอิงอยู่นี่
เอาบ่
อ่า ในคลิปผมไปดูได้
เอ
เออ
อ่าว่ากันชัยจะเปิดกิ๊กใหม่ลูกครึ่ง
อ
เอาไปด้วยทุกงาน
บ่าวแคนวันนี้
ตกลงบวกบวก
ไปด้วยทุกงาน
แมน
บวกบวกใช่ไหม
อ่ามา
เอาไป
โอ้สีอะไรสีอะไร
อายุต่ำยี่สิบอุ้ย
ซอออกมาดูเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ว้าว
ไม่เงียบเลย
ทุกคนรอดูกิ๊กพ่อการใจครับซอ
สวัสดีครับ
เปิดตัวเด็กค่ะ
เด็กผู้หญิงหรือเด็กผู้ชาย
ผู้ชาย
ต่ำยี่สิบ
ตอนแรกว่าจะรอน้อง YouTube รอไม่ได้แล้วว่าจะ
ที่เลี้ยงต้อย
สิเลี้ยงต่อย YouTube ก็เลยว่ารอบ่ไหวแล้วค่ะ
เพราะว่า
มีเกน้อยมาใหม่
แม่
อุ้ย
สอกกระเบา
แล้วเดี๋ยวไปน้ำ
เอาความจริงมาว่าโหด
ใช่ไหมจ้าเฉพาะเสียงดังโวยวายออกเปิดเปิดโต๊ะ
แมวแมว แมว
ไปไกลๆเด้อไปไกลๆโลด
นะ
สำหรับเพื่อนเนาะยายไรเป็นผู้หญิงผู้ชายเป็นผู้หญิง
เราก็มาเกาะติดนะรอส่วนของการซ้อมนะครับเนาะ
ยายไรเป็นผู้ชาย
การซ้อมนะครับ
แต่บ่เนาะเดี๋ยวมันจะอุ้มเมียนะบ่เนาะ
ถามเอาเมื่อเด้อถามเอาเมื่อเด้อ
คุณจ่ายเงินกันแล้วเด้
สินสอดด้วยนี่
ชื่ออะไรนะ Thank you
น้องชื่ออะไร
บักแคน
คิวหยัง
เอา
มันผิดโตแล้วนี่
บ่พีช
มันเป็นสีอื่น
สีนี้แหละจ้า
ตัวนี้มันมันเป็นสีนี่
สีนี้สีนี้จ้า
เอาแล้ว เอาแล้ว เอากลับแล้ว
กลับใช่ไหม
เอากลับแล้ว
เจ้ากลับใช่ไหมพี่โต
พี่โตบอกว่าพี่โต
ปาด
ป้าคุณใหญ่เร็วเนาะ
เปิดตัวบ่าวแคน
เปิดตัวผู้เบาใหม่
น่ารักมากเลยทั้งคนทั้งหมา
อ้อมๆดิ
เหมือนดาเฮาเท้า
เอ้าน่ารักทั้งคนทั้งหมา
อ๋อ
โอ้ยหนูไม่อยู่น้ำพอการใช้ระวังตัวเด้อ
เออต้องไปหาน้องทุกวันเด้พ่อเอาไปด้วย
เออ
ต้องไปหาน้องทุกวันเด้พ่อเอาไปด้วย
อันนี้ อันนี้ตัวตอนไปจับตัวน้อยๆตัวนี้
มันหูแท้ผู้หญิงมันคือหูแท้นั่นมันเมารถบอกคือเบาเองอะเอายาให้มันดมบอก
ตัวนี้ตั้งซื้อยัง
เอา หูแท้
ตั้งซื้อยัง
ประแคนประแคน
แคน
น้อง
แคนเอ้ยแคนเอ้ย
เดี๋ยว
ปริศนาที่พ่อการมา
เบิ่งมันศพเบือ
โอ้ยอันออกจากห้องน้ำไม่ได้มาเป็นล่มละ
โอ้ย
เดี๋ยว
โอ้พ่อใจดมยาเนาะเบิ่งดูถือยา
อะดมดมยาบักหลา
โอ้ยอย่าให้มันดม
อะดมลูกอะดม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 
โอ้ย
เออดมเฉย
ว่าคนมันเป็นไง
อย่าอย่ามาห่วงเพลงขึ้นไอ้ดูเด้อ
เอาไปแน่เหรอเนาะ
เพลงคือสิห่วงขึ้นคือพอ
โอ้ยบักโดมันดีเด้
พ่อต้องกอดมันเยอะๆ
หูมันคือไงเด้อหูดีๆบ่นี่
แม่น
โอ้ยก็ต้องห่วงคอยเอาคืนนอนน้ำเลย
มันเป็นสีกะเทปให้มัน
เออเก็บมาให้เจ้าแล้วไม่ได้เออ
มองหน้าสิ
เฮ้ย
มันมีตัวเดียวเลยเนาะสีนี่มันบ่อยู่บ้าน
มีสามค่ะ
สามเดือนเนาะสี
แต่ว่าตัวแม่ใช่ไหมโอ้ยเลิศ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 
ต้องไป
แทบช็อก
ยูทูบเบอร์นึกยูทูบเบอร์นึกว่าอัฒจันทร์เออเป็นอย่างนี้เลย
อัศจรรย์
เสียไปใช้พี่อาร์มไปใช้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นี่มีของมาฝาก มีของมาฝากครับ
เฮ้ยมีของมาฝาก
เอ้ย
แค่พี่อาร์ม
ใช่ใช่
แฟนแฟน
เอ้ยแหนมเนือง
แหนมเนืองอีกแล้วหลานจะขึ้นแหนมเนืองกับวันนี้
คนเคยเบาไป
เฮ้ยเป็นเบา
เสี่ยอาร์มคนเดิมกลับขึ้นมาเลยครับ ใช่แล้วครับ
ชอบเรียวเรียวก็เห็นมา
เออ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เฮ้ย
เอาขึ้นนะ
เอ็มคือเด่นสองเครื่องไหมครับ
เรื่องใหม่เสี่ยอาร์ม
เออ
ไม่ถ่ายแล้วครับลองยังเนี่ย
กลับกลับเมื่อใด
เพราะการเปิด
เปิดเลย เปิดวงเลย เปิดจนนู่นแหละออกทัวร์เลย
สองเขาก็ไปพอกันเด้เราสิไปคนละ
ตามเด้อตามแล้ว
แต่ว่าเราสิกลับมาดูอยู่
อ๋อ
กลับมา
ไม่แน่ใจว่ามีมีไลฟ์สดอยู่
มหาเศรษฐีนะครับ รอเปิดตัวนะ
มันมีไรสุด
อ่า แมวล่า
อะไรสดนี่เป็นไป
เออ
พ่อเบิ้งพ่อเอกมาเบิ้งพ่อกันใช่มันมาแล้ว
เอา
อันข้าวขาว
แมน
โอ้ยยังงามเลย
เอาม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 าจากของก็สิอุ้มแล้ว
ตัวนี้งามเลย
งามแล้วเนาะ
อุ้ย
ตัวอื่นกับงามเหมือนกัน คือกันนั่นแหละ
ครับ
จะหักหลาย
เออ พอพี่เวลาเลี้ยงได้พอบ่ได้ล่ำแล้ว
เบิ้งตามันเบิ้งตามัน
ตัวนี้มันตีนขาว
เบิ้งตามัน
คือถอดมันก็มาเบิ่งน้ำพอ
มันสิใหญ่มันสิใหญ่เติบคนด้วยนะ
แมน
ไอ้มาใส่เลือดดีเด้เลือดลอย
แซ่บบ่ครับแซ่บบ่
มันใหญ่เลยแม่
อยากอายคนอยากอายเขาเต็มเลย
ปาดสุดยอดนะครับผมโอเค
ยังไม่กินอะไรเลยเช้า
เจครับพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เด้อครับผม
ยี่สิบสี่กันยายนนี้ครับ
อ่า เจอกันแน่นอน
เปิดวงครับ ไม่เลื่อนแล้ว
สำหรับใครใครที่มาไม่ได้นะครับ เข้ากลุ่มปิดนะครับทักไปที่
นี่ทดลองแอดมินใหม่เลยเนี่ยเอา
เพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
ปักโทโจะโจะโจะเลย
สิบนะครับถ้าสื่อกลุ่มปิดกับบัตร149 บาท
ปาดโอเคครับ โอเคครับผม bye bye สวัสดีครับปังรวยๆเอ้ยปังปังรวยๆมันมา
ปังไม่รวยเลย